ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 23 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะ รัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะกระทำกิจตามพระธรรมคำสอน อันมีสัมมาทิฏฐินำหน้า เป็นประธานในการเจริญกุศลนานาประการ รวมทั้งมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระรัตนตรัยค่ะ เรากำลังศึกษาในเรื่องของอิทธิวิธานิเทศในวิสุทธิมรรคและได้เห็นความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้า ได้ยินได้ฟังแล้วก็นำมาซึ่งความชื่นใจและเลื่อมใสในกุศลที่ได้เกิดในพระพุทธศาสนาจริงๆค่ะ ในศาสนาแห่งพระชินเจ้านั้น การกระทำฤทธิ์มิได้กระทำเพื่ออย่างอื่นเลย แต่เป็นไปเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในหมู่ภิกษุด้วยกันเอง หรือภิกษุอนุเคราะห์พรหมจรรย์แก่เหล่าสัตว์ผู้สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ตัวอย่างที่ได้ศึกษากันไปหลายตัวอย่างมากมายแล้วนะคะ ตัวอย่างล่าสุดก็คือเรื่องเศรษฐีขนมเบื้อง ซึ่งก็เป็นไปเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์โดยแท้ นี้คือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาอันประเสริฐเยี่ยงนี้จริงๆค่ะ ในลำดับต่อมาก็คือในเรื่องของกากะวริยะ พระผู้มีพระภาคได้ทรงทำของน้อยให้เป็นของมาก เล่ากันมาว่าพระมหากัสสปะเถระเข้าพักอยู่ด้วยสมาบัติตลอด7 วัน เมื่อจะทำการสงเคราะห์แก่คนเข็นใจ ได้ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของมนุษย์เข็นใจ ชื่อว่ากากะวริยะ ภริยาของนายกากะวริยะนั้นเห็นพระเถระแล้วได้เกลี่ยข้าวยาคู ซึ่งไม่เค็มไม่เปรี้ยว อันตนต้มเพื่อสามีลงในบาตรพระเถระ พระเถระรับข้าวยาคูนั้นแล้ว ได้วางไว้บนพระหัตถ์ของพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคทรงอธิษฐานทำให้เพียงพอแก่พระภิกษุหมู่ใหญ่ ข้าวยาคูที่นำมาด้วยบาตรใบเดียว ก็เพียงพอแก่พระภิกษุทุกรูป ฝ่ายนายกากะวริยะก็ได้ตำแหน่งเศรษฐีในวันที่7นั้นแล และมิใช่แต่จะทำของน้อยให้เป็นของมากได้เท่านั้น แม้สิ่งที่ตนมุ่งหมายในบรรดาสิ่งของเป็นต้นว่า ของอร่อยทำให้ไม่อร่อย หรือของไม่อร่อยทำให้อร่อย ทั้งหมดย่อมสำเร็จแก่ท่านผู้มีฤทธิ์ ความจริงก็เป็นเช่นนั้น พระเถระชื่อมหาอนุระเห็นพระภิกษุมากด้วยกัน ไปเที่ยวบิณฑบาตได้แต่ภัตที่เลวๆ นั่งฉันอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ จึงอธิษฐานว่าน้ำในแม่น้ำจงเป็นเนยใส แล้วได้ให้สัญญาแก่พวกสามเณร สามเณรเหล่านั้นได้เอาขันไปตักน้ำมาถวาย แก่หมู่พระภิกษุ ภิกษุทุกรูปพากันฉันอาหารกับเนยใส อย่างอร็ดอร่อย กุศลอันเลิศก็เหมาะสมกับบุคคลผู้ได้สั่งสมบุญอันเลิศเอาไว้นะคะ ภิกษุเหล่านี้ก็มีเหตุในอดีตที่ได้สั่งสมบุญอันเลิศเอาไว้ ถึงแม้จะได้รับภัตที่ไม่เลิศ แต่ในที่สุดก็ได้อาหารที่เลิศจากการเนรมิตของภิกษุผู้หวังอนุเคราะห์พรหมจรรย์ค่ะ เห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่า ชื่อว่าสัตวโลก เพราะอรรถว่าเป็นที่ดูบุญและบาป และผลแห่งบุญและบาป ซึ่งในพระสูตรต่างๆนั้น เราก็เห็นได้ชัดในเรื่องของบุญและบาปต่างๆ ที่เป็นปัจจัยต่ออุปทานขันธ์ห้า และบุคคลเหล่านั้นที่สั่งสมบุญไว้ดีแล้ว ก็มีโอกาสประพฤติธรรม พ้นจากวัฏทุกข์ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มีพระประสงค์ให้สัตว์เหล่านั้นพ้นจากสังสารทุกข์ จึงได้ตรวจดูสัตวโลก ทุกวันในยามเช้าและยามเย็น เพื่ออนุเคราะห์ให้สัตว์โลกเหล่านั้นได้ข้ามห้วงน้ำใหญ่ คือสงสารที่แสนจะข้ามได้โดยยากอย่างยิ่ง ซึ่งพระองค์นั้นได้พ้นแล้วจากฝั่งนี้ และพ้นแล้วจากฝั่งทั้งปวง คือเข้าถึงอนุปาทาปรินิพพาน ในคำว่าด้วยตาทิพย์ คือภิกษุผู้มีฤทธิ์ยืนอยู่ณที่นี้เอง ทำแสงสว่างให้ขยายออกแล้ว มองเห็นรูปของพรหมนั้น และยืนอยู่ณที่นี้เอง เมื่อพรหมนั้นกล่าวก็ได้ยินเสียง และรู้วาระจิตของเขาได้ คำว่าน้อมจิตไปด้วยอำนาจแห่งกาย คือน้อมจิตไปด้วยอำนาจแห่งกรัชกาย คือ ยึดจิต ซึ่งมีฌานเป็นบาท วางลงในกาย คือทำให้คล้อยตามร่างกายให้ไปช้าๆ เพราะว่าการไปด้วยกายเป็นของช้ากว่าใจ คำว่าอย่างลงสู่สุขสัญญาและละหุสัญญา คืออย่างลงเข้าไปถูกต้องถึงพร้อมด้วยสุขสัญญาและละหุสัญญา อันเกิดพร้อมกับจิตที่มีฤทธิ์ซึ่งมีฌานเป็นบาทเป็นอารมณ์ ที่ชื่อว่าสุขสัญญา ได้แก่สัญญาอันเป็นสัมปยุตด้วยอุเบกขา จริงอยู่ อุเบกขาท่านกล่าวว่าเป็นสุขอันสงบ ก็สัญญานั้น นั้นแหละ พึงทราบชื่อว่าละหุสัญญาก็ได้ เพราะพ้นจากนิวรณ์และข้าศึกมีวิตกเป็นต้น ก็เมื่อภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นอย่างลงสู่สัญญานั้นแม้กรัชกายก็เบาปานปุยนุ่นเธอย่อมไปด้วยถึงพรหมโลกพร้อมทั้งร่างกายที่เบาและมองเห็นกันอยู่นี้แหละดุจปุยนุ่นซึ่งถูกลมพัดลอยขึ้นไปได้แล้วฉะนั้นก็เมื่ออย่างนี้ถ้าต้องการที่จะเนรมิตหนทางในอากาศด้วยอำนาจปฐวีกสิณไปด้วยเท้าหรือถ้าต้องการจะอธิษฐานเป็นลมด้วยอำนาจวายโยกสิณไปตามลมดุจปุยนุ่นก็ได้อีกอย่างหนึ่งความเป็นผู้ต้องการจะไปนั้นแหละเป็นสำคัญในปาฏิหาริย์นี้เพราะเมื่อมีความพอใจจะไปอยู่เธอทำการอธิษฐานจิตอย่างนี้แล้วอันกำลังแห่งการอธิษฐานส่งขึ้นไปแล้วย่อมลอยไปอย่างเห็นเห็นอยู่ดุจลูกศรที่นายขมังธนูยิงขึ้นไปฉะนั้น หลายๆท่านเมื่อฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็คงอยากจะเป็นผู้มีฤทธิ์บ้างนะคะแต่ผู้มีฤทธิ์นั้นต้องเป็นผู้เกิดด้วยติเหตุและ ที่สำคัญคือต้องอยู่ใกล้บุคคลผู้เป็นกัลยาณมิตรในการที่จะฝึกฝนตั้งแต่ฌานหนึ่งไปจนถึงฌานสี่และอรูปฌานค่ะ รวมทั้งการฝึกในการเข้าอภิญญาสมาบัติต่างๆด้วย ก็เรื่องเหล่านี้เราฟังแล้วก็ให้มีความชื่นใจเลื่อมใสในกุศลของท่านทั้งหลายที่ได้ทำมาดีแล้วนะคะ แต่หากคิดว่าตนเองปรารถนาจะเป็นบ้างก็ลองฝึกฝนดูให้ถูกต้องตามพระธรรมคำสอนนะคะหากเป็นอย่างอื่นแล้วก็อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะในพระพุทธศาสนานั้นความประพฤติทั้งหลายก็เพื่อพรหมจรรย์นั้นก็คือเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งสิ้นค่ะคำว่าน้อมกายไปด้วยอำนาจของใจคือยึดเอากายไปวางไว้ที่ใจในวงเล็บทำกายให้เบาเหมือนจิตคือเอาเยี่ยงอย่างใจได้แก่ไปได้เร็วเหมือนใจจริงอยู่การไปของใจเป็นอาการที่รวดเร็วคำว่าอย่างลงสู่สุขสัญญาและละหุสัญญาคืออย่างลงสู่สุขสัญญาและละหุสัญญาอันเกิดพร้อมกับจิตซึ่งมีฤทธิ์มีกายเป็นอารมณ์คำที่เหลือพึงทราบตามความดังที่กล่าวไว้แล้วนั้นแล ก็ปาฏิหาริย์ที่น้อมกายไปด้วยอำนาจแห่งใจนี้ก็คือไปได้อย่างใจนั้นเองเมื่อเกิดปัญหาขึ้นว่าก็พระโยคีนี้เมื่อไปด้วยกายอันไม่ปรากฏอยู่อย่างนี้ย่อมไปในขณะที่อธิษฐานจิตนั้นเกิดขึ้นหรือว่าในขณะที่อธิษฐานจิตแล้วดำรงอยู่หรือว่าในขณะที่อธิษฐานจิตดับแห่งอธิษฐานจิตนั้นดังนี้แล้วพระเถระจึงกล่าวว่าไปได้ทั้งสามขณะถามว่าก็ผู้มีฤทธิ์นั้นไปเองหรือว่าส่งรูปที่นิรมิตไปตอบว่าเรื่องนี้ทำการส่งไปได้ตามสบายใจ แต่ในที่นี้ท่านชักตัวอย่างมาเฉพาะการไปด้วยตัวเองของท่านผู้มีฤทธิ์เท่านั้นคำว่าสำเร็จด้วยใจคือแล้วแต่ใจจะนิรมิตเพราะรูปนั้นนิรมิตขึ้นได้ด้วยจิตอธิษฐานนิรมิตคำว่ามีอินทรีย์ไม่บกพร่องนี้ท่านกล่าวไว้ด้วยอำนาจที่ตั้งอยู่ของตาหูเป็นต้น แปลกอยู่ว่าปสาทรูปสี่มีจักขุปสาทรูปเป็นต้นไม่มีในรูปที่ภิกษุนิรมิตแล้วนั้นคำว่าถ้าภิกษุผู้มีฤทธิ์กำลังเดินอยู่แม้รูปที่นิรมิตนั้นก็เดินไปในที่นั้นด้วยเป็นต้นทั้งหมดนี้ท่านกล่าวหมายถึงนิรมิตรูปของพวกพระสาวกส่วนรูปที่พระพุทธเจ้าทรงนิรมิตขึ้น ย่อมทำดังที่พระผู้มีพระภาคทรงกระทำก็ได้หรือทำกิจอย่างอื่นตามความพอพระทัยของพระผู้มีพระภาคก็ได้ ก็ในอธิการนี้ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นอยู่ณที่นี้เองมองเห็นรูปได้ด้วยตาทิพย์ฟังเสียงได้ด้วยโสตธาตุอันเป็นทิพย์กำหนดใจด้วยเจโตปริยญาณแม้ใดด้วยฤทธิ์เพียงเท่านี้ยังไม่ชื่อว่าทำอำนาจให้เป็นไปทางกายแม้ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นอยู่ณที่นี้เองยืนร่วมเจรจาสนทนากับพรหมนั้นแม้ใดแม้ด้วยฤทธิ์เพียงเท่านี้ยังไม่ชื่อว่าทำอำนาจให้เป็นไปทางกายแม้การอธิษฐานของภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นเป็นต้นว่าอธิษฐานแม้ที่ไกลๆให้เป็นที่ใกล้แม้ใดแม้ด้วยฤทธิ์เพียงเท่านี้ก็ยังไม่ชื่อว่าทำอำนาจให้เป็นไปทางกายเลยแม้ภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นไปสู่พรหมโลกด้วยทั้งกายที่ยังปรากฏหรือไม่ปรากฏก็ได้แม้ใด แม้ด้วยฤทธิ์เท่านี้ก็ยังไม่ชื่อว่าทำอำนาจให้เป็นไปทางกาย ก็แลภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นปฏิบัติตามวิธีที่ท่านกล่าวไว้ โดยใจความเป็นต้นว่าภิกษุผู้มีฤทธิ์นั้นนิรมิตรูปข้างหน้าพรหมนั้นก็ได้อันใด ด้วยฤทธิ์มีประมาณเท่านี้ จึงจะชื่อว่าทำอำนาจให้เป็นไปทางกายได้ ส่วนคำที่เหลือในบทนี้ท่านกล่าวไว้ก็เพื่อแสดงถึงบุพภาคแห่งฤทธิ์ซึ่งเป็นเหตุทำอำนาจให้เป็นไปทางกายได้ จบอธิษฐานฤทธิ์เพียงเท่านี้ก่อน ค่ะ เราฟังแล้วก็คงได้รู้ว่าฤทธิ์นั้นมีหลากหลายวิจิตรมากมายเหลือเกินนะคะ แต่จุดประสงค์ในพุทธศาสนาก็ดังได้กล่าวแล้วว่าไม่ว่าจะฤทธิ์ประเภทใด รวมถึงอาเทศนาปาฏิหาริย์คือการดักใจก็ตาม เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาไม่ได้ทรงสรรเสริญ แต่ทรงสรรเสริญอนุสาสนีปาฏิหาริย์เพราะการบังเกิดขึ้นของพระองค์นั้น เพื่อให้สัตว์โลกทั้งปวงนั้นได้เข้าถึงความพ้นทุกข์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ